อู้โหดเนาะ สิตำยังหรอวะ คุณยักษ์
ฮะ
สิตำยัง
นี่แม่ ตำแตง
ตำบักแตง ไม่ คือตำคือตำใช่ปะ คือมาตำทั้งตัว
ตำตั้งตั้มละ
อืม ตำทั้งตัว ตำมาถึงบ่
มาแล้ว อีกข้างยืน
ที่ข้ายืน ตอนนี้ ผมเบิ้งมึงกะ ยืนต้น นึกจังไหน
หนึ่งตั้มตั้มตั้ม
อืมเอา พี่น้องทำให้กิน ตำแตงน้ำคู่ยังเด้อครับเด้อ มื้อนี้เพิ่นสิตำแตงสู้กิน อืม ครับเอาคำนี้หลายอย่างดอกแต่ว่าเพิ่นอยากตำแตง อืมข้าวเขามื้อนี้กินง่ายๆพี่น้องครับ ปิ้ง ตับ ปิ้ง ไก่ปีกไก่ตับไก่
ใส่ไทยคั่วให้แน่เด้อ
แล้วก็
บ่กินแม่นเด้กันบ่ใส่ไทยคั่ว
อืมผักกระเดา บักเลียนฟ้า บักทั่วผู้ผักกาดหิน ทอดเนื้อ ปลาแดกบอง ตบท้ายด้วยแตงโม ตอนนี้เพิ่นกะสิ ใส่น้ำปลาแดกไทยคั่ว
บ่ใส่บ่สีแตกแม่มันนี่
เป็นหยังคืออยากใส่น้ำปลาแดกไทยคั่วครับผู้อยาก
อ่ะ
เป็นหยังคืออยากใส่น้ำปลาแดกไทยคั่ว
มันแซ่บ
มันแซ่บอืม
อันบ่แซ่บเด้ใส่บ่
หมดแล้ว
อืม เพิ่นสิเป็นกุ๊กฝีมือดีครับในการทำประกอบอาหาร กู้ยังนี่เพิ่นสิ เฮ็ดกับข้าวเก่ง
แม่น
บ่แปลกดอกเป็นหยังเอ่อ ผู้สาว
เอาขี้กากกะเก่ง
คือ คือมา เอ่อมักหลายแท้ เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวเก่งนี่แหละครับ ผู้ใดก็อยากได้เป็นลูกเป็นผัว
อืม
พอผู้หญิงส่วนมากนี่ เขาอยากได้ผู้ผัวเฮ็ดกับข้าวเก่งเนี่ย นอนถ่ายกินน่ะนะ
ซุมื้อมันบ่เฮ็ดสิแตก
อืมอืม
อืม แม่นอยู่
อืม
ให้แต่ผัวเฮ็ด
เอาเอาหยังล่ะ ผงชูรสถึงบ่ ครับครับจะผงชูรสเพิ่นเอาแป้งนัว เอาน้ำปลา
บ่ใส่ปลา
บ่ใส่น้ำปลา เออสิใส่แต่ปลาแดกไทยครัว เอา อืม
เฮ็ดเกียบันดุงน้ำแน่ล่ะ
<laughs> ใส่เกียร์บาดุงวะ เฮ้อเออเอา พี่น้องครับ มื้อนี้กะบ่มีหยังหลาย แค่ถ่ายคลิปผู้ยักษ์ที่ตำแตงให้พี่น้อง สู้พี่น้องกิน เอามีด โอ้ บักกวากก็มีเด้ ใส่บักกวากทั้งบ่
บ่ใส่
บ่ใส่บ่มากินบักกวากกันบ่
ไง
บ่ถามมากินบักกวากผมสิเอาให้
บ่
อืม อืม เอา นี่ล่ะพี่น้องครับ มันบ่มีแม่บ้านเด้ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ครับสำหรับผู้หญิงครับ อยากได้แม่บ้านบ่
ไม่ว่า
เออ
น้องแก้วอันนี้
ว้ายเอาว่าเฮ็ดหยัง
เอาเป็นแม่บ้าน
อยากได้แม่บ้านเสียวน้องแขวมาพนะพยันสุวา อืมเอา เอา
เอาคนละที่ต้องถึง
เอาทอพี่ไม่เพิ่นนะ
พอละพี่ผ่านทอง โอ้ยมันมันได้พอดำพอแดงน่ะแม่มันพอละพี่
อืม
มันจะขาพอ
เอานี่โอ้ย
เอา
อืม เอา
พวกนั้นเขากันก่อน
อืม โอ้ยมาแห้งถึงเราตำแตงกันเลย
มาบ่แค่ใจ
เพราะฉะนั้นใช่หยัง พี่น้องครับเพิ่นอาจสิใส่เวลาตำโดนนะครับแต่ผมก็สิหยุดกล้องไว้แค่นี้แหละ เพราะว่า
สามเจ็ดปีผมจังได้ชี้แตก
ว่าเดี๋ยวเป็นจักเสีย
เดี๋ยวละละ
อืมอืมเอาใส่เข้าไปปลาแดก เอาปลาแดกใส่ขวดลงไปแล้วพี่น้อง โอ้ มาปวดจังเนาะใส่น้ำปลาแดกอยู่เนาะ เอา
นัวอย่างเดียว
สุดยอดเลย
บ่มีเค็ม
ไปหลายบ่ได้
อืมเอา
เข็ม
บ่มีเค็ม
หอมหมอง
อืมเอา คือใส่หลายเถอะน้ำปลาแดกเลย
เว้ยตามกันได้บ่มีน้ำ
เออ
โอ้
ช่วงว่าบ่มีน้ำ
โหตัวเบามีน้ำ หมดขวดเลยมัน มาพี่น้องมาที่นี่มากินข้าวน้ำกันครับ
แล้วละ
อืมแล้วแล้ว ผู้นางดังกินหนีห้อนบ่
โจมไปใส่แดด
สวมไปใส่แดดห้อน
บ่หอยดอก
อืมเอา มาพี่น้องกินข้าวง่ายกันครับอาทิตย์นี้